ว้าว ม่านน้ำนะคะเพื่อนๆ โอ้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ม่านน้ำเย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมี ต้นไม้ดอกไม้นะคะเพิ่นฮ้องว่า จัดแสดงทาง แนวตั้งนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอก ทิวลิปนะคะเพื่อนๆนี่เรามาดูดอก ทิวลิปกันนะคะ ทิวลิปนี่ต้องการอากาศเย็นนะคะจะต้องพ่นน้ำอยู่ตลอดเวลา ดูความสวยงามนะคะเพื่อนๆดูความสวยงามของทิวลิป นี่สีม่วงสีขาวสีเหลือง โอ้ งามมากๆเลยนะคะ โอ้ นี่สีส้มสีเหลืองทั้งดอกบานและดอกตูมนะคะ
Flower Festival นะฮะหรือว่างานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 48 นั่นเอง
ดูใกล้ๆดูได้ใกล้นะคะ นี่บีโกเนียนะคะ มีบีโกเนีย
มี
ว้าวดูแลวสดชื่นมากๆเลยนะคะนี่ เพื่อนฮ้องว่าเชียงใหม่ flower เชียงใหม่ municipality โอ้ทิวลิปสีขาว ใกล้ๆเพื่อนดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้ นี่ โอ้ มันไม่มีค้างเป็นแก้เหรอ นี่นะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ นี่โอ้
ได้ที่งานนี้นะครับ เชียงใหม่ Flower Festival นะฮะชื่อมหกรรม ไม้ดอกไม้
เยอะแยะเลยนะคะโอ้ปลูกกันที่เดียวเอามาแสดงโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่
เย็นจนขนคิงลุกนี่นะครับ
สีแดงสีส้มสีขาวสีเหลืองนะคะ ไล่เฉดสีกันไป ทางนู้นก็จะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อน ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะเพราะว่าสวยงาม มากๆนะคะ
ครับผม อ่ะไอ้โจ๊กต้องขอส่งเพื่อนๆนะครับ ด้วยดอกไม้สีแดงๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ใน
เข้ามาดื่มด่ำกับ ต้นดอก ทิวลิปไปด้วยกันนะคะเพื่อนนี่
EP หน้านะครับสวัสดีครับ
ว้าว นี่นะคะนี่อบอวลไปด้วยไอน้ำด้วยนะคะ โอ้ มีปีละครั้งนะคะ แล้วก็ปีนี้เราก็โชคดีนะคะที่ได้มานะคะคือเพื่อนๆได้ชมไปด้วยกันนะคะ ว้าว ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ